พระอาจารย์ฝั้น อาจาโรแห่งวัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เป็นพระอาจารย์วิปัสสนากรรมฐาน ศิษย์สายอาจารย์มั่นภูริทัตโต ตัวพระอาจารย์ฝั้น ท่านเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ปลายรัชกาลที่ห้า โยมพ่อชื่อเจ้าชัยกุมารลือเมา เป็นหลานปู่ของพระเสนาณรงค์ เจ้าเมืองพรรณานิคม คนที่สอง มารดาชื่อนุ้ย บุตรีหลวงประชานุรักษ์ เมื่อเด็กๆ ท่านพระอาจารย์ฝั้นเรียนหนังสือเก่ง มีปัญญาปฏิภาณว่องไว เมื่อเรียนจบที่วัดโพชัยบ้านม่วงแล้ว ตอนแรกคิดจะทำราชการ จึงได้ติดตามนายเขียนอุปพงศ์ ซึ่งเป็นพี่เขย ซึ่งรับราชการอยู่ในตำแหน่งปลัดขวา ไปยังจังหวัดขอนแก่น ได้เห็นการปราบปรามโจรผู้ร้าย มีการฆ่าฟันกัน ได้เห็นการประหารชีวิตนักโทษ ได้เห็นเจ้าเมืองกลายเป็นนักโทษ จึงเกิดธรรมสังเวช แล้วก็เบื่อหน่ายในความยุ่งเหยิงทางโลก จึงได้บวชเณรตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี ที่วัดโพนทอง บ้านบะทอง ครั้นอายุครบบวช พระอาจารย์ฝั้นจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่วัดสิทธิบังคม บ้านไห้ ตำบลโฮ่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูป้องเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สังกับพระอาจารย์นวลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เสร็จแล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดโพนทอง เมื่อบวชแล้วพระอาจารย์ฝั้นเริ่มฝึกกรรมฐาน แล้วก็ออกธุดงค์ อยู่รุกขมูลกับท่านพระอาจารย์ยาคูธรรม ซึ่งต่อมาเป็นพระครูสกลสมณกิจเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร พศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระอาจารย์ฝั้นจึงได้พบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งพาคณะของท่านไปจาริก แสดงธรรม โปรดชาวบ้านม่วงไข่ และเมื่อพระอาจารย์ฝั้นได้ฟังธรรมจากพระอาจารย์มั่นแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในความสามารถของพระอาจารย์มั่น จึงปวารณาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นตั้งแต่นั้นมา ต่อมาพระอาจารย์ฝั้นก็ขอญัตติเป็นภิกษุฝ่ายธรรมยุตนิกาย ที่วัดโพสมพรจังหวัดอุดรธานี โดยมีท่านเจ้าคุณพระเทพกวี หรือว่าจูมพันธโร เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากนั้นท่านก็ไปจำพรรษาร่วมกับพระอาจารย์มั่น ที่วัดอรัญญวาสีตำบลท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ได้ทำการอุปถากพระอาจารย์มั่นตลอดจนฟังการอบรมสั่งสอนที่วัดนั้นตลอดพรรษานั้น พระอาจารย์ที่จำพรรษาที่วัดนั้นในปีนั้นก็มี พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์กู พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ พระอาจารย์กว่าสุมโน สำหรับพระอาจารย์ฝั้นในพรรษานี้เป็นไข้มาลาเรีย แต่ว่ายังประชุมโอวาทกับพระอาจารย์มั่นไม่เคยขาด ตลอดจนทำข้อวัตรปฏิบัติเช่นตักน้ำปัดกวาดบริเวณวัด ทำความสะอาดเสนาสนะไม่ขาดตกบกพร่อง โดยใช้พลังจิตเข้าสู้ เป็นอุบายที่ท่านพลิกความเจ็บป่วยมาเป็นธรรมจริยสัจจะ จนพระอาจารย์มั่นออกปากชมว่า ท่านฝั้นได้กำลังใจมากนะ ในพรรษานี้ หลังพรรษานั้นท่านได้ธุดงค์ไปถึงพระบาทบัวบก ในอำเภอบ้านผืออุดรธานี ระหว่างพำนักอยู่ที่บ้านผักบุ้งเชิงเขาพระบาทบัวบกนั้น มีเหตุการณ์อันไม่คาดฝันอุบัติขึ้น นั่นก็คือวันหนึ่ง เมื่อท่านได้เดินขึ้นไปบนภูเขาเพื่อแสวงหาที่สงบตามลำพัง ขณะผ่านราวป่าท่านถึงกับสะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงผิดปกติผิดสังเกต ห่างไปไม่มากเป็นเสียงคล้ายสัตว์กำลังตะกุยดิน สามัญสำนึกบอกท่านว่าคงจะเป็นเสือใหญ่ พอนึกถึงเสียท่านก็ยืนนิ่งตัวแข็ง แล้วก็ในอึดใจนั้น ขณะที่ท่านกำลังสำรวมจิตใจไม่ให้ตื่นเต้นต่อเหตุการณ์ที่จะบังเกิดขึ้น สัตว์ตัวนั้นก็ผงกหัวพ้นกอหญ้าขึ้นมา ปรากฏว่าเสือจริงๆนั่นแหละ เห็นแค่หัวก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้ว พอแน่ใจว่าเป็นเสือแน่ ท่านก็เย็นวาบไปตามไขสันหลัง เหงื่อเม็ดโป้งๆก็ผุดตามใบหน้า ความรู้สึกของตัวท่านเวลานั้น ว่าถ้าหันหลังวิ่งเนี่ยเป็นเสร็จแน่ มันจะกระโจนเข้าใส่อย่างไม่มีปัญหา ท่านก็พยายามสำรวมจิตใจให้แน่วแน่รับสถานการณ์ทุกลมหายใจ เวลานั้นลมหายใจมันติดขัดไม่สะดวก เหมือนหายใจไม่ออก เสือร้ายจ้องดูท่านสองสามอึดใจก็ร้องก้องป่า แล้วกระโจนหายไป นี่เป็นการพบเสือครั้งแรกของพระอาจารย์ฝั้น ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นเสือจริงๆหรือว่าเสือในวิญญาณที่มาปรากฏให้เห็น เพื่อจะเสริมสร้างบารมีฌานของท่านให้แก่กล้า หลังจากนั้นอีกเก้าปี พระอาจารย์ฝั้นก็ได้ผจญกับเสืออีก คือออกพรรษาปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านกลับไปโคราชเพื่อนมัสการพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมที่วัดป่าสารวัน เพราะเกิดกบฏปวรเดชจะธุดงค์ไกลก็ไม่ได้ ก็ชวนพระอาจารย์อ่อน พร้อมภิกษุสามเณรหลายรูป ไปวิเวกภาวนาในท้องที่ปักธงชัย ระหว่างพักที่เขา ตะกุรัง มีเสือมารบกวนทั้งคืน จะเข้ามาทำร้ายท่านให้ได้ ท่านนึกรำคาญก็คว้าก้อนหินโยนไปก้อนหนึ่ง มันกระโจนเข้าป่าแล้วไม่มารบกวนอีกต่อไป เมื่อออกพรรษาปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่บ้านมะรุม อำเภอโนนสูงนครราชสีมา ท่านได้ตกลงใจธุดงค์ไปทางดงพญาเย็น โดยมีพระภิกษุสามรูปเณรหนึ่งรูปร่วมคณะไปด้วย ระหว่างเดินธุดงค์พระเณรที่ร่วมคณะ เกิดการกระหายน้ำ ท่านก็บอกให้หยุดฉันน้ำ ส่วนท่านเดินล่วงหน้าไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกสังหรณ์ใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท่าน เดินอยู่ดีๆก็ใจเต้นแรง มองไปรอบๆก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติก็เดินเรื่อยๆ แม้กระนั้นก็ยังไม่หายที่จะใจเต้น ทันใดนั้นก็เห็นเสือนอนหันหลังให้อยู่ข้างหน้า จะหลบก็ไม่ได้ เพราะว่ากระทันหันซะแล้ว หัวใจเต้นแรงแทบจะพานหยุดเลย แต่ท่านก็ยังสำรวมใจอย่างรวดเร็ว ตัดสินใจอย่างไม่เคยมีใครทำมาก่อน เดินเข้าไปใกล้ๆมันแล้วร้องถามว่า เสือเหรอเนี่ย เจ้าเสือร้ายผงกหัว หันมาตามเสียง พอเห็นท่าน เผ่นแผ้วหายเข้าป่าอันรกทึบไป พอพระเณรตามมาทันก็ออกเดินทางมุ่นไปยังบ้านสอยดาวอำเภอปากช่อง ห่างสถานีจันทึกสามร้อยเส้น แล้วก็แวะไร่หลวงบำรุงพักอยู่หลายวัน ที่ไร่นี้ท่านอาจารย์ฝั้นได้เผชิญกับผีกองกอยเข้าครั้งหนึ่ง ปกติชาวบ้านเข้าใจว่าผีกองกอยก็คือนกไม้หอม ถ้านกนี้ร้องที่ไหนเชื่อว่ามีไม้หอมที่นั่น ก่อนจะไปหาไม้หอมเช่นไม้จันหอม ชาวบ้านจะทำพิธีบวงสรวงซะก่อน จึงอธิษฐานให้นกไปร้องอยู่บริเวณไม้หอมจะได้หาง่ายๆ พระอาจารย์ฝั้นได้ยินมันร้องทุกคืน พอตะวันตกดินก็ได้ยินเสียงร้องจากทางหนึ่งไปทางหนึ่ง พอสว่างก็ร้องย้อนกลับมาทางเก่า ระหว่างนั้นเด็กคนหนึ่งซึ่งติดตามมาด้วยละเมิดคำสั่งท่านขณะเข้าป่าไม่ได้สำรวมศีล ชอบลักลอบจับไก่จับกิ้งก่า จับแย้มาฆ่ากิน พอกลางคืนแทนที่ผีกองกอยจะไปตามทางของมันเช่นเคย กลับวกมายังที่พักของพระธุดงค์และไปยังที่พักของเด็กคนที่ว่า ท่านก็นึกเอะใจว่าเด็กคงศีลขาดแล้ว พร้อมภิกษุสามเณรก็จุดโคมเทียนโดยมีผ้าคลุมปิดไว้ทุกทิศ แล้วก็นั่งล้อมเด็กไว้ คอยพิจารณาดูตัวมัน แต่ได้ยินแต่เสียงเท่านั้น ท่านก็นั่งสมาธิ พอรวมจิตได้ ท่านก็เห็น ผีกองกอยตัวเล็กนิดเดียว หน้าเท่ากับเล็บมือ ผมยาวคล้ายชะนี หล่นตุ๊บลงมาจากต้นไม้ แล้วก็หายสูญไปเลย เมื่อทราบความจริงว่าเด็กละเมิดคำสั่งสอนจนศีลขาด ก็เลยส่งเด็กกลับไปเสีย แล้วท่านก็เดินทางไปถึงบ้านสอยดาว ทำความเพียรอยู่หลายเดือนก่อนที่จะกลับไปนครราชสีมา ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองพระอาจารย์ฝั้นกับพระอาจารย์กงมาได้ไปพักที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันบริเวณนี้เป็นโรงพยาบาลจังหวัดสกลนคร แต่พออยู่ได้ระยะหนึ่ง พระอาจารย์กงมาก็เดินทางกลับไปอยู่วัดบ้านโคก ต่อมาวันหนึ่งพระอาจารย์ฝั้นได้บอกกับพระภิกษุสามเณรว่าพักอยู่บนกุฏินี้ไม่ค่อยสงบนัก ลงไปอยู่ร่มไม้รุกขมูลกันดีกว่า แล้วท่านก็ลงจากกุฏิไปเลือกเอาที่พักใหม่ใต้ต้นสัก ซึ่งมีสระน้ำอยู่ใกล้ๆ ทำที่พักแล้วก็ทางจงกรมขึ้น แล้วก็ยกแคร่ไม้ไปตั้งเป็นที่นอน พระอาจารย์ฝั้นพักอยู่ที่ตรงนั้นได้สองสามคืน เช้ารุ่งขึ้นก็บอกกับพระลูกศิษย์ว่าเมื่อคืนนี้เห็นแก้วอะไรใสๆจมอยู่ที่ก้นสระ แล้วก็พาพระลูกศิษย์กับนายใช้ ซึ่งมีบ้านติดกับรั้ววัด แล้วก็มาอุปถากพระอาจารย์ฝั้นมาตลอดเวลาที่พักอยู่ในวัดนั้น ก็ชวนกันไปไปเดินรอบๆสระ ปรากฏว่าสระนั้นเต็มไปด้วยสาหร่าย มองไม่เห็นอะไรเลย พระอาจารย์ฝั้นเดินสังเกตอยู่ครู่หนึ่งก็ชี้ลงไปที่สาหร่ายอันหนึ่ง แล้วบอกว่าอยู่ตรงนี้ พอนายใช้ลงไปงมดู ก็พบขวดโหลแก้วขนาดกลางจมอยู่ในเลนสองลูก เมื่อล้างสะอาดพิจารณาดูแล้ว อาจารย์ฝั้นก็เอ่ยขึ้นว่าคงจะเป็นโหลใส่อัฐิของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะเป็นโหลใส่อัฐิของคุณพระพินิจก็เป็นได้ เพราะบริเวณนั้นมีเจดีย์เก็บอัฐิของคุณพระพินิจอยู่ใกล้ๆ ก็พากันเดินไปดูที่เจดีย์ เมื่อให้นายใช้ปีนขึ้นไปดูข้างบน ก็ปรากฏว่าเจดีย์น่ะถูกคนร้ายลักลอบขุด โดยคนร้ายทุบคอเจดีย์แตก แล้วก็ขนสมบัติมีค่าต่างๆที่บรรจุอยู่ข้างในไปหมด ส่วนอัฐิของคุณพระพินิจและภรรยาก็ถูกเทออกจากขวดโหล กองไว้เป็นสองกอง เมื่อญาติๆของคุณพระพากันมาดูก็ยืนยันว่าเป็นขวดโหลที่ใส่อัฐิดังกล่าวจริงๆ ก็เลยพร้อมใจกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็ทำพิธีบรรจุอัฐิใหม่ แล้วบรรจุเข้าไว้ดังเจดีย์ตามเดิม ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ขณะพระอาจารย์ฝั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ท่านได้นิมิตเห็นถ้ำอยู่ข้างหน้า ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาภูพาน ในถ้ำนั้นมีแสงสว่าง เท่าๆกับตะเกียงเจ้าพายุสองดวง อากาศดีสงบวิเวก ท่านก็ปรารภกับศิษย์ว่าจะต้องไปดูให้ได้ พอออกพรรษาพระอาจารย์ฝั้นก็ตัดสินใจออกเดินทางไปค้นหาถ้ำที่ว่า โดยตอนแรกไปพักที่วัดป่าอุดมสมพร แล้วก็ไปพักวัดป่าบ้านกู จากนั้นก็ไปป่าข้างวัดบ้านให้ แล้วก็ไปพักบ้านดงวัดร้าง บ้านดำขา ต่อจากนั้นก็เที่ยวหาถ้ำในนิมิต แต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอ ในที่สุดพวกญาติโยมที่บ้านคำขาก็บอกว่า ยังมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง เขาเรียกถ้ำขาม รุ่งขึ้นพระอาจารย์ฝั้นกับญาติโยม ก็ไต่ไปตามไหล่เขาไปดูถ้ำขาม เมื่อพระอาจารย์ฝั้นเดินดูรอบบริเวณแล้ว ก็ออกปากว่าเออ ถ้ำนี้แหละ ที่เรานิมิตเห็นตอนกลางพรรษาน่ะ พระอาจารย์ฝั้นจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำขาม เมื่อปี สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยมีพระสามรูปเณรสามรูปร่วมจำพรรษาอยู่ด้วย แล้วอีกปีหนึ่งก็ได้สร้างศาลาโรงธรรมขึ้นใหม่แทนหลังเก่าที่ไม่แข็งแรง พอตั้งเสาศาลาโรงธรรมเสร็จ พวกญาติโยมบางคนก็ลงจากถ้ำกลับบ้าน แต่บางส่วนก็พักค้างคืนอยู่บนเขา เพื่อจะช่วยสร้างศาลาโรงธรรมในวันต่อไป คืนนั้นพระอาจารย์ฝั้นได้ลงไปทำวัดสวดมนต์แล้วก็เทศนาสั่งสอน แล้วก็แนะนำให้พวกชาวบ้านภาวนาพุทโธกันไว้ อย่าหลับนอนให้มากนัก เมื่อแนะนำเสร็จแล้วก็ให้ไปพักผ่อนกันได้ พอตกดึกเงียบสงัด บรรดาญาติโยม สามสี่ คนที่พักอยู่ในถ้ำ ต่างก็ได้ยินเสียงผู้คนเป็นร้อยๆ คุยกันก้องถ้ำไปหมด แต่ยังไม่ได้สับว่าพูดเรื่องอะไร แรกๆก็คิดว่าชาวบ้านบางคนลุกขึ้นมาคุยกัน แต่เมื่อมองไปรอบๆก็เห็นทุกคนนอนหลับก็รู้สึกเอะใจแล้วก็นึกกลัวขึ้นมาทันที จะนอนก็นอนไม่หลับ ได้แต่จับกลุ่มสดับเหตุการณ์อยู่ จนกระทั่งตีสี่เศษถึงได้ลุกขึ้นไปถามพระภิกษุรูปหนึ่งว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่ แต่พระภิกษุรูปนั้นก็ไม่ยอมตอบเพียงแต่แนะนำให้ไปถามพระอาจารย์ฝั้นเอาเอง เสร็จแล้วท่านก็ชวนชาวบ้าน สามสี่ คนไปเดินจงกรมด้วยกันบนหลังถ้ำ เช้าวันนั้นพระอาจารย์ฝั้นขึ้นไปบนศาลา ก็ทักทายญาติโยมทันทีว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนั่งกลัวจนนอนไม่หลับทีเดียวหรอ ได้ยินพวกเทพเขามาโมทนาสาธุกันหรือเปล่า เขาอนุโมทนากันตั้งมากมาย พวกโยม สามสี่ คนที่ผ่านเหตุการณ์มาเมื่อคืน ก็ได้แต่มองหน้ากันอย่างประหลาดใจ ว่าทำไมอาจารย์ถึงได้ทราบว่าเมื่อคืนนี้กลัวกันขนาดหนัก จนหลับไม่ลงก็ไม่ทราบ จากเรื่องดังกล่าว แสดงให้เห็นว่าพระอาจารย์ฝั้น เป็นพระผู้รู้แจ้งเห็นจริงในพระสัทธรรมองค์หนึ่ง พระอาจารย์ฝั้นอาพาธเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และมรณภาพเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วยอาการสงบ คงเหลือแต่รอยเมตตาบารมีธรรมอันสูงส่งของท่าน ที่จารึกอยู่ในความทรงจำของสานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ไปชั่วกาลนาน